โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Soul Land The White Miracle นะครับ จากที่ผมได้ทำคลิปบั๊กอันแรกไปใช่ไหมก็คือบั๊กการที่ตีอุปกรณ์บวกเลเวล ยี่สิบห้า นะครับผม อ่ะ ก็ตรงนี้นะครับ บวกเลเวล ยี่สิบห้า นะ ผมได้ทดลองใช้บั๊กอีกอันหนึ่งนะครับผม บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวนะ แล้วก็เผลออาจทำไปก็ได้นะครับ ก็คือบั๊กวงแหวนนั่นเองนะครับ บั๊กวงแหวนตอนแรกเนี่ยเลเวล สิบห้า เนี่ยเราจะใส่วงแหวนได้แค่หนึ่งวงใช่ไหมล่ะ เริ่มต้นมา แต่ถ้าทำบั๊กแล้วเนี่ยมันจะสามารถใส่ได้กี่วงก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราเนี่ยทำบั๊กถึงตรงไหนนะครับ ส่วนเจเบนผมเนี่ยทำไปสี่วงนะครับ ถามว่าดูไงว่าบั๊กติดไม่ติดก็คือดูตรงที่วงแหวนที่สามนะครับ แนะนำว่าถ้าเราเปิดแหวนที่สามเนี่ยมันจะเห็นผลนะครับ เพราะว่ามันจะมีหลอดกายแท้ขึ้นนะครับ ส่วนตัวที่ไม่ได้ทำบั๊กเนี่ยมันก็จะไม่มีหลอดกายแท้ขึ้นหรือว่าหลอดมันจะตันนะครับ โอเค ไม่สอนนะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูเป็นวิทยาทานนะครับ เพื่อที่จะได้รู้เนาะ ว่าบั๊กมันยังไม่หมดไปนะครับผม อ่ะ มาดูกันนะครับ ทางเกมต้องแก้ไขนะ ก็แนะนำนะครับ ไปแจ้งด้วยนะ เอาคลิปผมให้เขาดูก็ได้ เนี่ย เจเบนนะครับ จะเห็นได้ว่าหลอดของเขาเนี่ยจะไม่เต็มนะครับ แล้วเขาก็จะสามารถเก็บเกรดกายแท้ได้ ส่วนวงแหวนวงแรกเนี่ยจะเป็น skill ใช่ไหมมันก็จะเป็นวงกลมหลอดสีฟ้านะครับ สามารถใช้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าใส่วงแรกนะ ในส่วนของกระเบนจะไม่สามารถใช้ได้เห็นปะมันจะเป็นวงแหวนสีเหลือง ไม่ใช่วงแหวนขีดสีเหลืองเนี่ยตันเลย แล้วมันก็คือกายแท้นั่นเองนะครับ มันก็ไม่สามารถใช้ได้ อ่า เจเบนเนี่ยถ้าหลอดกายแท้ตัน เดี๋ยวเขาก็ใช้นี่เห็นปะเขาก็จะใช้กายแท้นะครับ วงแหวนในตัวเขาเนี่ยก็จะโชว์สี่วงเลยนะครับ อ่า ก็เท่ากับว่าที่ผมใส่ไปเนาะ เห็นปะกระเบนนะครับ มันไม่สามารถใช้ได้ ใช้ได้แค่วงเดียว เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยเลเวลแรกเนี่ยสามารถใส่ได้แค่หนึ่งวงนะครับ ก็คือเลเวลสิบห้า ส่วนตัวที่ทำบั๊กมาคือเจเบนสามารถใส่ได้กี่วงก็แล้วแต่ คุณทำแปดวงคุณก็ได้แปดวงนะครับ ซึ่งมันโกงมากๆ โกงยังไงล่ะ อ่า คือมันโกงตรงที่เราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนทีมได้นะครับ หรือว่าเอาทีมไปกันบ้าน เอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับการทำบั๊กวงแหวนเนาะ อ่า ก็ประมาณนั้น อย่างเช่นว่าเราเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ <laughs> ไม่ ไม่ได้อันนี้นะ ไม่ได้ทำบั๊กให้ดูนะ จะทำให้ดูว่ามันข้อดีข้อเสียยังไงเนาะ อ่า ก็คือตรงนี้ในการจัดทีมใช่ไหมล่ะ จัดทีม อ่ะ เรามีมู่ไปนะครับผม แล้วก็ใส่ตัว ตัวบั๊กไปเลยครับ อ่ะ ทำมู่ไปไว้ตัวเดียวที่เหลือเนี่ยเป็นตัวบั๊กหมดเลยใช่ไหม ก็มู่ไปแปดวง ตัวนี้แปดวง แปดวง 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 แต่ว่าในส่วนของมู่ไปเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำขึ้นเองนะครับ ก็คือเลเวลแปดสิบนะครับ แล้วก็ทะลวงนั่นเนาะ มันก็จะได้วงที่แปดนะครับ ส่วนตัวพวกนี้อีกสี่ตัวเนี่ยมันจะเป็นเลเวลสิบห้า ถามว่าข้อดีมันคืออะไร ข้อดีมันก็คือจะประหยัดขวดนะครับ ขวดเกมนี้ในช่วงต้นเกมเนี่ยหายากมากๆนะครับ ขวด อี เอ็กซ์ พี เห็นป่ะ มันก็จะทำให้มู่ไปเนี่ยเราดันเลเวลแปดสิบได้นะครับ หรือว่าอ่ะอาจจะเลเวลมู่ไปเนี่ยแปดสิบ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยอาจจะห้าสิบ อ่ะมันก็ได้เห็นป่ะ เออ เป็นไง โกงวะล่ะ ตัวอื่นเนี่ยก็คือเลเวลสิบห้าแต่ใส่แหวนได้ในส่วนของแปดวง ถามว่าแล้วมันมีข้อเสียไหมล่ะ ข้อเสียของมันก็มีอยู่นะครับ อ่ะอาจจะเป็นความต่างในเรื่องของเลเวลเนี่ย เห็นป่ะ เลเวลเนี่ยมันจะสิบห้านะครับมันก็สามารถมันก็จะแบบว่า status อ่ะ status มันอาจจะน้อยลงไปนะครับอย่างเช่นเนี่ยเลือดอยู่ที่ เก้าพัน ใช่ไหมอ่ะจูชิงก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่านะครับแต่ว่าข้อดีของมันอีกอย่างก็คือถ้าเรามีมู่ไปถึกๆใช่ไหมล่ะแล้วก็เอาตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับถึกๆเลยก็คือสองตัวเนี่ยจะปั้นเป็นตัวที่แบบทำเลเวลส่วนอีกสามตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัว support นะครับก็อย่างเช่นอาอินนะครับผมอย่างเช่นในส่วนของไข่มุกม่วงนะครับเสียเปิงหรือว่าตัว heal ต่างๆเนี่ยพวกนี้จะเอาไว้แถวหลังมันจะโดน damage น้อยมากนะครับแล้วก็จะมีโล่ของมู่ไปเนาะอ่ะอันนี้ไม่ได้จะมาชี้นำยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้สอนนะครับในการที่จะทำ bug นะส่วนคนที่รู้อยู่แล้วนะครับก็ แล้วแต่นะครับผมก็ไป ดูกันแล้วกันนะครับผมเป็นแนวทางเนาะไม่ได้สอนแต่อย่างใดนะครับก็ช่วยเอาไปแจ้งในส่วนของแอดมินด้วยนะครับจะได้เล่นกันแบบสนุกสนานเนาะมันจะได้แบบว่าไม่มีบั๊กเยอะนะครับในเกมนี้เนาะจะได้แบบเผื่อคนที่อยากแบบว่าเล่นยาวๆนานๆนะครับจะได้มีกำลังใจเนาะส่วนตัวผมเองเนี่ยแหละ <laughs> ก็อยากเล่นนานแหละแต่ว่า มันมีบั๊กเยอะนะครับแล้วก็บั๊กมันยังไม่ได้แก้จาก เซิร์ฟก่อนนะครับเซิร์ฟก่อนมายังไงเซิร์ฟนี้ก็บั๊กอย่างนั้นเลยนะครับไม่เชื่อลองไปทำดูได้นะสำหรับคนที่ทำเป็นนะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ